อ่าครับผม มีพี่ก็ถามมาว่าเรื่องไก่เป็นฝีดาษนะครับผมไก่เป็นฝีดาษจะรักษายังไงนะครับจะมียาป้องกันอะไร ก็คือส่วนมากเนี่ย ฝีดาษเนี่ยมันจะต้องมันเกิดจากยุงนะครับเกิดจากยุงกัดนะครับแล้วเวลาเราจะทำวัคซีนเนี่ยไก่ฝีดาษเนี่ย ต้องเจาะปีกนะครับเราจะทำตอนอายุ สองเดือนก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ สองเดือนเนี่ย ปีกมันกางออกมามันเจาะเจาะปีกเนี่ยเข็มเจาะปีกมันก็เจาะได้นะครับผมสองเดือนก็ทำได้นะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีจริงๆก็ให้ไก่มันสักสามสามเดือนสี่เดือนมันก็จะดีแต่ว่า พอไก่ที่อายุมันเกินสามเดือนแล้วมันเป็นฝีดาษมันไม่ค่อยตายนะครับมันไม่ค่อยตายนะครับนั้นถามเรื่องวิธีรักษานะครับ ไก่ฝีดาษเนี่ยมันอันตราย กับไก่อายุ แรกเกิดนะครับแรกเกิดจนถึงอายุไม่เกินสองเดือนเนี่ยอันตรายนะครับอันตรายถือว่าอันตรายเพราะว่า ถ้าตัวไหนเป็นมากมันขึ้นตุ่มนะครับขึ้นตุ่มขึ้นตุ่มนะครับมันจะชอบขึ้นตุ่มตามคิ้วตามตานะครับพอขึ้นเสร็จแผลมันจะปิดนะครับ ตาปิดตาปิดก็ตาเป็นฝ้านะครับเป็นฝ้าแล้วเราไม่ได้เปิดทุกวันก็บอดนะครับเป็นฝ้าบอดไปเลยนะครับบางตัวเนี่ยขึ้นตรงขอบปากนะครับขึ้นตรงขอบมุมปากขึ้นในลำคอในอะไรกินอะไรไม่ได้ก็ตายนะครับตาปิดนะครับแล้วก็กินอะไรไม่ได้ก็ยืนพะงาบพะงาบตายเหมือนกันนะครับผมนี่ครับมันจะอันตรายกับพวกไก่เล็กนะครับ แต่ว่าถ้าไก่อายุที่มันประมาณสองเดือนครึ่งสามเดือนแล้วส่วนมากมันเป็นก็คือมันเป็นตุ่มเป็นแผลนะครับ มันจะเป็นไม่เยอะนะสำหรับไก่ใหญ่ถึงแม้จะเป็นเยอะเนี่ยครับการรักษาก็คือมันเหมือนเป็นแผลทั่วๆไปที่ยุงกัดหรือมดกัดอะไรเงี้ยมันเป็นแผลตกสะเก็ดเราก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันอย่าเพิ่งไปบีบไปอะไรมันนะครับ พอหัวมันเริ่มดำๆก็ใช้เบตาดีนนะครับแกะแล้วใช้เบตาดีนทาแผลรักษาแผลทั่วๆไปเนี่ยครับผม รักษาเป็นอาการนะครับเป็นอาการอาการไปนะครับแต่ถ้ามันกินแล้ว กินขอบตาบนขอบตาล่างแล้วปิดนะครับเราก็เปิดนะครับเปิดแล้วก็หยอดตาด้วยแล้วแล้วก็เบตาดีนแปะแปะทานะครับทาตามจุดที่มันขึ้นนะครับส่วนมาก ถ้าไก่อายุเกินสามเดือนแล้วเป็นก็รักษาตามที่บอกนะครับไม่มีพอเป็นแล้วไม่มียาฉีดที่มันจะทำให้มันหายเลยมันก็ต้องรอจน แผลมันตกสะเก็ดมันยุบไปเองนะครับแต่ว่าเราจะ พอเราแกะแผลมามันจะมีเลือดเราก็ใช้เบตาดีนฆ่าเชื้อหน่อยก็ ก็แค่นั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าไก่อายุต่ำกว่านั้นนะครับประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยเป็นฝีดาษนะครับยุงเยอะนะครับเป็นฝีดาษกัดเนี่ยตาปิดขึ้นตามมุมปากตามขอบตามลำคอกินไม่ได้ตาเปิดไม่ได้ตาบอดนะครับพวกนี้จะตายนะครับก็ลองดูนะครับ